อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับหนุ่มเต๋า โอ้ สวัสดีครับเต๋าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
อ๋อสวัสดีนะ
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรเลยเจอนะครับเต๋าเจอนะครับสบายดีนะครับเต๋า
สวัสดีครับ
โอ้โห
เอ้า
แฟนคลับเยอะจริงๆวันนี้
เยอะมากเลยครับสวัสดีจ้ะ
โอ้โห สวัสดีก็กรีด ไม่ที่จริงตอนเราเคยเตะบอลด้วยกันตอนนั้นชลบุรีไทยแลนด์กับ
ครับ
เอ เอฟ เตะด้วยกัน
ใช่ฮะ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาก็กรีดอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ
โอ้โหผมก็
ถ้ากางเกงหลุดเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกัน กางเกงหลุดวิ่งไปกางเกงหลุดทำไง
คงไม่กินแล้วสลบเลยนะ เหม็น
โอ้โหเห็นนะโอเคนะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะที่มารายการของเรานะครับเต๋า
ยินดีครับผม
พกซิงเกิลใหม่มาด้วย
ครับ
อยากจะมาไหม
อยากจะมาไหมครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับผมชวนทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้เลยฮะแล้วก็ทางบ้านด้วยครับ
ชวนใครชวนใคร เนื้อหาเพลงมันประมาณไหนครับเต๋า
ก็ประมาณแบบว่าคนสองคนเกิดการแบบชอบกันอะไรเงี้ยแล้วแบบว่า
ครับ อ่า
ไม่กล้าบอกสักทีหนึ่งแต่แบบว่าเวลาตาชนตาเนี่ยใจก็สั่นแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเวลามือไปโดนมือนะโอ้โหใจยิ่งสั่นเข้าไปอีก
แต่ผมแต่ผมเห็นคุณกอดไม่ปล่อยเลยนะฮะ
<laughs> อ๋อนั้น
ในมิวสิกวิดีโอ คุณนี่รูปนี่ดมมือนะฮะ
<laughs> เฮ้ยพี่กว่าจะได้รูปเพิ่งได้ลมเนี่ยครึ่งหลังแล้วนะ
ครึ่งหลังแล้ว
อ้าวครึ่งหลังแล้ว
โอ้โหก็เหมือนกับแบบว่าชวนทุกคน
เชิญชวนทุกคนเข้ามา
สำหรับซิงเกิลนี้
ครับ
นะเต๋าได้มีส่วนร่วมในการออกไอเดียหรือว่าคิดอะไรหรือเปล่า
ส่วนร่วมก็คือมีส่วนร่วมแต่ต้นเลยครับผมก็คือไปเข้าประชุมไปเสนอไอเดียแบบว่าอยากได้แนวเพลงเป็นยังไงแล้วก็ไปยื่นเสนอกับทีม
ตั้งแต่แรกเลยมีอะไรบ้างฮะ
marketing ของผมครับผมแล้วก็เขาก็ช่วยๆกันดูแลว่าเอ้ยควรจะออกมาเป็นแบบนี้นะเต๋าควรจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็มีครูเต๋าพาราดอนด้วย
อ่า อ่า อ่า
ก็คือมาช่วยทำเพลงให้ด้วยครับ
ครับผมแนวเพลงครับเต๋าอยากจะมาไหม
แนวเพลงก็เป็นเพลงพ็อปครับแล้วก็มีกลิ่นอายของเพลงร็อกด้วยก็คือมีโครงสร้างของร็อกให้ดูแข็งแรงขึ้น
อ่าเป็นไง อืม ครับผม
แล้วก็มี sound ของอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาด้วย
อ๋อคือปรับเปลี่ยนไปเยอะเลยแต่ว่าเต๋าก็ยังเต้นอยู่
ครับ ครับผมแล้วก็ มีจังหวะให้เต้นอยู่ด้วยครับมีท่าจำนะท่าฮุก
อ่า นี
แล้วก็มีท่อนแรปด้วยไม่เคยแรปที่ไหนมาก่อนเลยเพลงนี้ครูเต๋าจัดให้อีกแล้วมาแรปอีก
่ อ่า อ่า ถือว่ายากถือว่ายากไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลยฮะ
สำหรับท่อนแรป
ก็ผมไม่เคยแรปมาก่อนยากมากก็คือได้ฟังตอนแรกก็คือแบบร้องจับทางไม่ถูกเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ต้องฝึกต้องฝึกมาเรื่อยๆครับ
ยากมาก เอ อ ครับผมรู้ว่าคุณชอบเต้นเต๋าที่จริงแล้วเต๋าชอบเต้นป่ะเพราะว่าจากซิงเกิลที่แล้ว
ชอบ
เพราะเธอคนเดียวก็เต้นนี่ก็เต้นอีก
เอ่อ เต้นครับเต้นครับผมก็ชอบครับเป็นคนชอบแต่ว่าไม่ไม่มีโอกาสได้เรียนก็คือตอนอยู่ในบ้านใน
เออ อืม
AF8 เนี่ยเราก็
ครับ
พยายามฝึกพยายามเรียนเต้นให้มากที่สุดแล้วพอ
อืม
มาทำซิงเกิลเนี่ยซิงเกิลแรก
ครับ
ก็จะมีเพลงช้ากับเพลงเร็วให้เลือก
อ่า
กับพี่โอมก็คุยกันก็แบบว่าเฮ้ยเราอยากพัฒนาตรงที่เราเต้นต่อเฮ้ยเราชอบเต้นอะไรเงี้ยเราเฮ้ยเราเเราชอบเราทำได้อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
แล้วก็ร้องด้วยก็คือแบบอยากมีซิงเกิลที่แบบว่ามีท่าเต้นด้วยจะได้พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆครับ
อืม เออแล้วเต๋าคิดว่าเรื่องอะไรที่แบบผ่านมาแล้วสองซิงเกิล
อืม ครับ
คิดว่าแบบตรงนี้แหละเต๋าได้พัฒนามากยิ่งขึ้นตรงนี้แหละเต๋าชอบมากที่สุดในวงการเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เออ
หนึ่งปีที่ผ่านมาก็ตั้งแต่ออกซิงเกิลแรกนะครับผมก็รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนร้องเพลงไม่เก่งไม่เพราะอะไรมากมายขนาดนั้นก็เลย
ครับ เก่งไหมฮะเก่งไหมฮะ
<laughs>
ผมช่วยผมช่วย
เอาไปของครับ <laughs> ก็คือแบบว่าเราก็ไปเรียนร้องเพลงเพิ่มขึ้นแล้วก็เรียนเต้นด้วย
ช่วย ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ยังหาเวลามีโอกาสก็ไปเรียนอยู่ครับก็
ครับผม
พัฒนาหรือไม่พัฒนาเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ผู้ฟังนั่นแหละว่าเขาฟังแล้วมาเป็นยังไงผลเป็นยังไงบ้าง
เออแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับเต๋านะครับผมคราวนี้พูดถึงซิงเกิลกันไปแล้ว
ครับ
มิวสิกวิดีโอบ้างคุณเป็นแบบเปิดตัวว่าคุณถอดเสื้อเลยนะ
อ่าครับ <laughs> พี่จะบอกให้ตอนแรกเขาบอกว่าเฮ้ยเห็นแค่นี้
ตอนแรกเห็นแค่นี้
เอ๊ะบอกเห็นแค่นี้ออกมาเห็นแค่นี้
ไม่ใช่แล้วครับทั้งตัวเลยฮะ
มองผมจากแล้วโอ้โหเต็มตัวเลยฮะ
เออเป็นมนุษย์ Android
Android ฮะ
โอ้โหคือสร้างขึ้นมาถูกสร้างขึ้นมา
ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็
เออ
ขยับไม่ได้
เรื่องราว ขยับ
ขยับไม่ขยับขยับเขยื้อนไม่ได้อะไรเงี้ย
<laughs> มีอะไรสารอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
ครับ
โอ้โหแฟนคลับครับเห็นเห็นเห็นครั้งแรกสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เปิดตัวออกมาเต๋าเต๋าถอดเสื้อเลย มีใครเป็นลมกันไหมครับ ไม่มีนะฮะ หนูเป็นลมเหรอครับ <laughs> เรื่องราวในมิวสิกวิดีโอครับเต๋าเป็นมนุษย์
ครับ
Android มันเป็นยังมายังไง
ใช่ครับ ก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่มีชิ้นส่วนที่สำคัญหายไป
เอ
แล้วเราก็เลยแบบว่าต้องการคนมาซ่อมก็คือได้นางเอกมาซ่อมเราเนี่ยนะครับผม
อ นี่ มาซ่อม หาย
หาย
เออ
ก็ได้ไปกอดกันอยู่ในนั้น <laughs> หาย
<laughs> โอ้ โหย เหมือนอยากจะตบเขาเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> อย่างนี้ถ้าเต๋าเป็นมนุษย์
ครับ
Android จริงๆเป็นหุ่นยนต์ของเต๋าจริงๆอยากจะซื้อกันไหมครับผมแบบแบบซื้อไปแบบ
ฮะ ครับ
ซื้อเหรอราคาเท่าไหร่ดีราคาแบบเล่นๆนะสนุกสนุกเท่าไหร่ก็โอ้โห
จริงไหมเนี่ย
จริงไหมครับเนี่ยเต๋ากำหนดได้ไหมสมมติมีหุ่นยนต์เต๋าออกมาเนี่ยเต๋าจะขายหุ่นยนต์ของเต๋าสักเท่าไหร่ดี
ครับ โอ้ยฟรีเลยเหรอใครบอกฟรี
เอาผมว่าฟรียังดีกว่าสองร้อยเมื่อกี้นะ เสียงสองร้อยมาจากไหน
ผมขอเป็นประมูลเอาดีกว่า
โอ้โห
ประมูลแล้วจะได้มีค่าขึ้นเรื่อยๆไงอ่า
เอ อ รายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายก็มอบให้กับมูลนิธิ
ครับ
ดีไหมเพื่อช่วยเหลือชุมชนด้วยอย่างนี้นะเออโอ้โห
ครับ
สนุกสนานกันไปนะครับผมซิงเกิลนี้เราภูมิใจมันมากขนาดไหนเต๋าถามนิดนึง
ก็ภูมิใจครับผมที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกด้วย
ครับ
ก็คือแบบเราได้มีส่วนในร่วมในการทำงานเต็มที่เลยแล้วก็เราก็ได้ใส่ความสามารถที่เรามีทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
ลงไปในเพลงนี้ด้วยแล้วก็ตั้งใจจะนำเสนอให้กับแฟนๆชอบด้วยครับ
ครับ อืมเห็นบอกนอกจากวงการเพลงแล้วก็ล่าสุดจะมีหนังด้วย
ครับ มีหนังครับมีภาพยนตร์
ครับผมเต็มที่เลยภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนครับ
เอ
เล่นกับพี่ติ๊กเจษฎาพร
อ ครับผม
ด้วยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับพนักงานเงินเดือนพนักงานออฟฟิศ
อ่ะ ครับ
นี่ตามรูปนะฮะนี่
เต๋าแบบบทบาทเป็นไงครับเต๋า
ผมเหรอครับ
ยอดมนุษย์เงินเดือน
แต่งตัวอย่างนี้ต้อง ผมเป็นเด็กฝึกงาน
<laughs> เด็กฝึกงาน
เป็นเด็กฝึกงานแล้วแบบว่า
บทบาทเป็นยังไงเหมือนตัวเองไหม
บทบาทก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะเพราะว่าในเรื่องนี้จะขี้เกียจมาก
ไม่ค่อยเหมือน โอ้โห
แบบเป็นคนแบบขี้เกียจเลย
ขี้เกียจอ่า
แต่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งที่เป็นเด็กผี
ทำไม เป็นเด็ก
เด็กผีแดง
เด็กผีแดงเด็กแมนยู
เด็กแมนยู
ผมภูมิใจในตัวคุณมากเลย ผมว่าแล้ว เด็กแมนยูเนี่ย หน้าตาดีทุกคน
นะ
พี่ตากล้องก็เด็กแมนยูนะ
โอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
<laughs>
เดี๋ยวขายของก่อนขายของก่อน
เอออ่าเต็มที่เต็มที่สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผมก็ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็เป็นแนวดูสบายๆแล้วก็ตลกด้วยแล้วก็มีดราม่าด้วย
ครับ อืม อืม
อ่าซึ่งจะต้องติดตามกันนะครับว่าเจอเนี่ยจะดราม่ายังไงเพราะว่าเห็นแต่แบบว่าใน teaser ก็แบบว่าฮาซะเหลือเกิน
ห้า
โกหกแม่ฮัลโหลแม่แค่นี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคนทางบ้านไม่เข้าใจนะฮะสมมติว่าใน
อ่า
teaser เนี่ย
อย่าว่าแต่คนทางบ้านเลยพี่ยังงงเลย
ที่ <laughs> ก็คือผมจะเป็นแบบว่าเด็กที่แบบว่าจะโกหกคุณแม่ว่าได้งานแล้ว
โอ
แต่ที่จริงแล้วยังฝึกงานไม่ผ่านโปรเลย
้ ครับ
มาสองสามที่แล้วก็แบบว่ากลัวแม่ที่บ้านเสียใจอะไรเงี้ยก็โกหกแม่ว่าเฮ้ยแม่เนี่ยอยู่ๆก็แบบว่าชอบมีประชุมไปเมืองนอกอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านอะไรเงี้ย
ครับครับ
เขามีประชุมเมืองนอกแล้วแบบ เฮ้ยเดี๋ยวรีบตัดบทก็เลยว่าเฮ้ยแม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคนขับรถมารับแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ปุ๊บ แล้วพี่คิดดู
คุณโกหกไม่ขนาดนั้นเลยโอ้โห
คนขับรถมาปุ๊บแล้วภาพตัดมาผมกระโดดก้าวขึ้นมอไซค์
เออ ก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ยังขนาดนี้ ทั้งเรื่องเต๋าเล่นแค่นี้แหละ
จะบอกว่าห้ามห้ามลูกไปเข้าห้องน้ำนะครับ
เออ นะ
ไม่เพราะหนังเขาดีจริงห้ามพลาดสักตอนโอ้โห
หนัง หนังเขาดีจริง เออ ที่จริงแล้วหนังจะเป็น comedy ไหมฮะหรือว่าดราม่า
มี comedy แล้วก็มีดราม่าด้วยครับ
มีดราม่าด้วย นะครับผมยังไงฉายวันไหนหรือเต็มที่เลย
ฉายวันที่ห้าธันวาคมนี้ครับผมมาวันพ่อก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปดูด้วยนะครับรับรองว่า
ห้าธันวา ห้าธันวาคมนี้นะครับ
สนุกแน่นอนนะครับฝากอุดหนุนด้วยครับยอมมีเงินเดือน
ยอดมนุษย์เงินเดือน นะครับผมโอ้โห มากความสามารถจริงๆนะสำหรับหนุ่มคนนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเต๋าก็จะมีโชว์สดๆให้พวกเราได้ชมกันด้วย
ครับ ครับ ไอพี่พี่ เดี๋ยวละครเวทีละครเวที
เอา เดี๋ยวละครเวที เต๋าเต๋าเต๋า
โอ้ยพี่กันเลย
เราก็อยากนั่งฟังแล้ว
นี่
โอเค
มีละครเวที
อ่าเราไปที่เราไปที่
เรื่องเธอเท่านั้นสุนทรา
ไอเราก็นึกว่ามีอะไร
สุนทราภรณ์ The Musical ครับผมก็จะแสดงวันที่ยี่สิบหกมกราเป็นต้นไปครับผมก็เป็นละครเกี่ยวกับเพลงสุนทราภรณ์ด้วยแล้วก็
ครับผมครับเต๋า ครับ ครับผม ครับ
เป็นเกี่ยวกับวัยรุ่นเรื่องราวของหนุ่มสาวอัมพวา
โอ้โห
ครับผมว่าติดตามกันใครที่ชอบฟังเพลงสุนทราภรณ์ก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับหรือว่าใครไม่เคยฟังเนี่ยอย่างเต๋าไม่เคยฟังมาก่อนแล้วก็แบบว่า
ครับ ครับ
ไม่เคยร้องมาก่อนยากยากครับ
ยากไหมเต๋า
ผมต้องฝึกเยอะเลยฮะแล้วก็แบบว่าละครเวทีเรื่องแรกในชีวิตด้วยครับ
ครับผมโอ้โหทั้งศิลปิน
ครับ
ละครเวทีภาพยนตร์ด้วยโอ้โหสุดยอดนะแฟนคลับอย่าลืมไปให้กำลังใจหนุ่มคนนี้นะครับผมอ่ะช่วงหน้ามีโชว์สดด้วยแล้วก็มีเต๋าเสี่ยงทายครับคนที่มาอยู่ในสตูของเราในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
V Sport Channel ของสยาม Discovery เนี่ยก็จะมีหมายเลขใช่ไหมฮะประจำตัว มีไหมฮะ
อ้าวเข้ามาได้ไงเนี่ย
อ้าวไม่มีไม่ได้นะไม่มีไม่รู้เลยไม่เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยหลังจากโชว์ของโชว์ของเต๋าเสร็จเนี่ยก็จะให้เต๋าเสี่ยงทายถ้าเลขตรงกับแฟนคลับของเต๋าเนี่ยก็จะได้เข้ามาถ่ายรูป exclusive เออ
ว่า
แบบแนบชิดเลยเออเดี๋ยวยังไงก็ต้องมารอลุ้นแล้วกันสำหรับเต๋าเสี่ยงทายในช่วงหน้าครับเดี๋ยวไงตอนนี้ให้เต๋า
ครับ
request เพลงที่อยากฟังหน่อยอยากฟังมิวสิกวิดีโอเพลงอะไรครับ
อ๋อ ตอนนี้นะครับผมอยากฟังเพลง On the Way
อ่า
กำลังเดินทาง เพลงของโปเต้ AF8 กับ One Way Ticket
เออ เอ
โปรเจกต์ของเขาครับผม
อ On the way นะครับผมของเพื่อนเพื่อนรุ่นรุ่นนะหนุ่มโปเต้
ใช่ครับพี่โปเต้ เอ เอฟแปด ครับ
นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาเยอะๆนะครับว่าอยากพาเต๋าเนี่ยไปไหนดีส่งเข้ามาเยอะเลยนะฮะสี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งครับหรือว่าโทรศัพท์เข้ามานะครับศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ถ้าอยากพูดคุยกับหนุ่มเต๋าคนนี้นะครับเดี๋ยวไงตอนนี้นะฮะไปชมเพลงที่เต๋าเขา request ครับช่วงหน้ากลับมาเจอกันต่อโอเค
ตาชนตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆตึกตักมันฉันไม่เธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เธอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้ แค่คำเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกแผ่วๆกับคนที่รักเธอดูหัวใจ คอยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียวอยากให้เธอรู้ว่าหมดหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดหัวใจให้กับฉัน oh Believe me ทุกๆวันใจมันกระวนกระวายแต่มันทุรนทุรายแต่ฉันไม่เจอจะทำอะไรก็เป็นก็ใจไม่ได้เธอหรือเธอคนเดียว oh baby เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้ แค่คำเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกเขาเขากับคนที่รักเธอดูหัวใจ คอยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียวอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว อยู่ด้วยกันไหมแค่เธอเปิดใจแล้วลองรักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว
เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากจะมาไหมนะครับจากเต๋านะครับอ่ะช่วงนี้เราเปิดโอกาสเลยใครอยากพูดคุยกับเต๋านะครับโทรเข้ามาครับศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ตอนนี้เลยนะครับเป็นไงฮะเหนื่อยไหมครับเต๋า
ไม่ครับผม
สบายเลยนะฮะเอองี้ดีกว่าถามงี้ดีกว่าถ้าแบบแฟนๆอยากติดตามข่าวคราวของเต๋าอัปเดตงานอะไรอย่างนี้ต้องเข้าไปที่ไหน
สบายครับ ครับ อ่า ก็เข้าไปที่ Facebook นะครับผม
ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก แล้วก็ slash afchannel ได้เลยครับผมแล้วก็
อ๋อ
Twitter นะครับ เต๋าเพียงพอ T A O P H I A N G P H O R ครับอีกรอบนะอีกรอบ
อืม ได้
T A O P H I A N G P H O R ครับ
ครับผมอ่า
ครับผมก็ติดตามกันได้ครับ
นะครับสายมาไหมครับตอนนี้
ครับ
พร้อมฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สายแรกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
พี่อ้อยอิงค่ะ
อ้อยอิงพี่อ้อยอิงพี่อ้อยอิงอยาก
พี่อ้อยอิง
พี่อ้อยอิง
พูดอะไรกับน้องเต๋าเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เลยครับผม พี่อ้อยอิงครับอยู่ไหมครับ
อะไรนะคะ
อยากพูดอะไรกับเต๋าได้เลยครับ
อะไรนะคะ ไม่ได้ยิน
อยากจะพูดคุยอะไรกับน้องเต๋าได้เลยครับผมพี่อ้อยอิงครับ ครับ
ครับ
อยากจะบอกว่าวันที่สิบเจ็ดเจอกันกีฬามหาสนุกนะคะ
อะไรนะ
อ๋อ
เออเขาว่าอะไร
เจอกันครับวันที่สิบเจ็ด
แล้วก็สิบแปดแฟนมิตเต๋าค่ะ
อ๋อ อ๋อ
งานแฟนมีตครับ
โอเค นะครับผมแล้ววันนี้ทำไมไม่มาครับ
ไปสิค่ะ เอาวันนี้เหรอคะ อยู่เชียง
อยู่เชียงใหม่
สวัสดีครับ
เชียงใหม่เจ้า
โอ้เจ้านะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่อ้อยอิง
ครับ เจ้า
ค่
ครับ
ขอบคุณคร
ะค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ับ
มีอีกสายไหมฮะสายที่สองสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อก้อยค่ะ
ก้อยใช่ไหมฮะ
ก้อย
ค่ะ น้องเต๋าน่าจะจำได้นะคะ เคยโทรสยามเด็กเล่นนะคะ
โอ้
โอ
โห
จำได้ปะคะ
้
ก้อย เอฟซีเต๋าประชาค่ะ
มีกี่ก้อยโทรเข้าไป
รู้แต่ว่าชื่อน่ากินนะครับก้อย
โอ้
<laughs> โอ้ย
<laughs> อาหารอีสานเลยก้อยอะไร
มากินเลยค่ะมากินค่ะ ยอมค่ะ
มีมีจะพูดอะไรกับน้องเต๋าบ้างครับอยากจะฝาก
ก็ขอแบบขอให้การงานแบบ ก้าวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้ชีวิตสุขสบายอะไรอย่างเงี้ย ทั้งไม่ว่าจะด้านการเรียนหรือการงานนะคะ
<laughs> ครับ
ครับ
ขอให้
ขอบคุณครับ
ถ้าเกิดมีซิงเกิลหรือมีอัลบั้มก็จะติดตามตลอดไปขอให้ขายดิบขายดี ผลงานละครหรืองานอะไรก็ให้คนดูเยอะๆ แบบ
อืม
คือพุ่งกระฉูดอะค่ะ
ฮะ พุ่งกระฉูดเลยขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก้อย
ขอบคุณครับพี่ก้อยค้รับ
โอ ย
ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
อยากกินอาหารอีสานเลยเนาะ
น่าก้อยนะพี่นะ
<laughs> โอเคนะครับผมให้เต๋าฝากผลงานนิดหนึ่งเมื่อกี้ช่องทางการติดต่อไปแล้ว
ครับผม ก็นะครับฝากซิงเกิลใหม่เพลงนี้ด้วยอยากจะมาไหมนะครับ
ครับผม
เอ็ม วี ก็มีให้ชมกันแล้วก็
ครับ
ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผมแล้วก็
เออ
ภาพยนตร์วันที่ ห้า ธันวาคมนี้เรื่องย่อมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ต้นปีหน้าครับอ่าละครเวที
ครับผม ครับผมเออ
เธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical ครับ
ครับผมอ่าฝากไว้ด้วยกันสำหรับหนุ่มมากความสามารถคนนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่แบงค์บอกไว้ในช่วงที่แล้วนะครับว่าวันนี้ใครที่มาอ่าอยู่ในสตูดิโอสปอร์ตของเราเนี่ยนะเราจะแจกเลขประจำตัวไปได้กันทุกคนแล้วใช่ไหมฮะ ได้กันไหมครับ ได้ฮะเราก็จะมีให้ให้หนุ่มเต๋าก็เสี่ยงทายนะครับ เป็นลูกเต๋าในนี้
อ๋อ เป็นลูกเต๋านะฮะ
เดี๋ยวผมถือถือไม้ให้โชว์นิดนึงโชว์โชว์โชว์ให้กล้องดูก่อนว่าเราไม่ได้เมคขึ้นมา
แล้วผมต้องทำไงฮะ
อ่าจากนั้นเต๋าก็เขย่าเขย่าอย่างนี้ อ่าแล้วแต่เต๋า
ตึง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 
เต็มที่เลยเต๋า แล้วแต่เต๋า เออโชว์ครับโชว์กล้องเท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่
สี่
หมายเลขสี่ครับมีใครบ้างเลย
หมายเลขสี่
อย่าเพิ่งกรี๊ดเข้ามาก่อน
<laughs>
หมายเลขสี่มีใครบ้าง standby ไว้ standby ไว้เชิญเข้ามาฮะ เชิญเข้ามาฮะโอ้โห
เฮ้ยพี่ผมทอยใหม่ก็ได้สี่อ่ะ
เออ
<laughs>
นะโอเคไหมครับหมายเลขสี่ครบหรือยังฮะ มีมีหมายเลขสี่ไหมครับขอดูนิดนึงฮะ โอ้พูดไม่ได้ด้วยนะครับ
อ่า <laughs> ผมครับ
มีเลขสี่ทุกคนเลยนะครับ
มีสี่ทุกคนนะ
เออโอเคไม่เป็นไรตอนแรกเราทำไว้ห้า มีอีกเหรอครับเนี่ย
<laughs>
สี่หมายเลขสี่ไหมครับ โอ้โหเจ้ครับมันขาดไปเยอะมันเกินไปสองนะครับไม่เป็นไรครับโอเคนะฮะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณเต๋ามากๆนะครับที่มารายการแอมแซมของเราขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆได้เลยครับเต๋าซิงเกิลต่อไปรายการแอมแซมเชิญเลย
ยินดีครับผม ชวนมาอีกนะฮะ ครับ ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวยังไงตอนนี้นะครับเราจะส่งท้ายด้วยรูปภาพนะครับที่น้องๆถ่ายกับเต๋าแล้วยังไงเดี๋ยวไงเจอกันกับแบงค์ในช่วงหน้ารายการแอมแซมนะครับขอบคุณเต๋าอีกครั้งนะคร
ขอบคุณมากมากครั
บั
บ
ทีละคนเลยฮะมาเลยครับผม น้องถ่ายกับถ่ายกับพี่ก่อนไหมครับ ไม่ไม่ไม่นะเราถ่ายกับเต๋า เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับผมเออ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ